วันไหนคะด้วยนะคะ เปิดตัวมงเลยอะ รีบเอ็ดบินกลับมาแล้วก็ ไปร่วมงาน congratulation ยินดีกับตำแหน่งใหม่อย่างเป็นทางการ ของคุณมิเชลค่ะ เริ่มงานเนี่ยแถลงข่าวมิซูป้า อย่างเป็นทางการเนี่ย เออไม่ ไว้ ไม่ปล่อยให้เธอหายไป อีกเลย
วันนี้เมื่อปีที่แล้ว
เอา อยากให้เธอคิด ชีบอกอยู่ชีอัปเดตให้ดูอยู่ชีอวดใหญ่เลย ทุกคนนั่นแหละอะไรอะไรก็พี่มิไหนเอาบอกเลยอะไรก็พี่มิ อยากจะเทคโอเวอร์ร้านอยู่ค่ะ